สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องมาพ้อกันคือเก่าครับ วันเช้าวันที่ 5 เดือน 1 พศ 2568 นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับพี่น้องเด้อ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆหวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นพี่น้องมื้อนี้ก็เข้ามา พาชมสวนผักนะครับพี่น้องเด้อคือเก่าครับพี่น้อง ชมสวนผักคือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเซียนขอนแก่นก็ขอสรุปแนวทางวันที่ 4 เดือน 1 พศ 2567 เอ้ย 68 นะครับพี่น้องก่อนเนาะสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้อง คำเตือนนะครับพี่น้องคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งป่าผักกันครับพี่น้องส่วนผักกันผักปลอดสารพิษนะครับ ใบชะพูนะครับพี่น้องเด้อใบชะพูนะครับพี่น้อง ใบชะพู แมงลักนะครับพี่น้องเด้อใบชะพูแล้วก็แมงลักครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง อะโวคาโดเด้อพี่น้องเด้อสูงแล้วครับพี่น้องต้นใหญ่แล้วครับ สูงใหญ่แล้ว ผักคะน้านะครับพี่น้องอันนี้ก็ลูกผักคือเก่าครับพี่น้อง ลูกผักเด้อครับพี่น้องเด้อลูกผักนะครับ ส่วนนี้ก็คือ เบิ่งพี่น้องครับผักกาดค่ะผักกาดกวางตุ้งนะครับต้นใหญ่นะครับพี่น้อง กินได้แล้วครับพี่น้อง อันนั้นก็ลูกผักคือกันครับพี่น้องถัดนั้นไปนั่นก็ลูกผักเด้อครับพี่น้องเด้อ มะเขือนะครับพี่น้อง มะเขือก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเนาะ ผักนี่ก็ใหญ่ขึ้น นะครับอาทิตย์เดียวก็ได้กินแล้วครับพี่น้อง ใหญ่แล้วใหญ่ไวครับพี่น้อง นั่นก็ แมงลักนะครับพี่น้องแมงลัก ผักชีนะครับพี่น้องแมงลักผักชีนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง มาเบิ่งครับมื้อนี้แนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเซียนขอนแก่นขอสรุปผลกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอสรุปผลวันที่ 4นะครับสรุปผลวันที่4นะครับ สรุปผลวันที่4เดือน1นะครับพี่น้องพศ2568สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้อง เลขเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่4เดือน1พศ2568นะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องสรุปผลกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ วันที่ 1เดือน4นะครับพี่น้องพศ2568นะครับ เบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด0กับ9นะครับพี่น้องเด้อเด่นวิ่งรูด0กับ9นะครับ จับคู่ชุดเด่น 091 ชุดเบิ้ลก็คือ 0099 นะครับ วิ่งรูด 0 จับคู่ จอดเน้นๆไปที่ 02 03 05 06 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 9 จับคู่จอดเน้นๆไปที่ 92 93 95 96 ส่วนตรงกลางนะพี่น้องเด้อตรงกลาง 04 09 กันทุนไว้ครับพี่น้อง เลขกำลังวันนะครับ 1578 นะครับ สามารถนำมาวิ่งกันได้คือเก่าครับ 1578ลมพัดเนาะพี่น้องเนาะ 1578 นะครับพี่น้อง จับคู่วินกันได้ที่ 15 17 18 57 58 และก็ 78 ครับพี่น้อง มาเบิ่งด้วยครับพี่น้องสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด0นะครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ สรุปผลนะครับงวดประจำวันที่ 4 เดือน 1 พ.ศ. 2568 ลาวสตาร์นะครับพี่น้อง 15:30 น.นะครับ บน 120 ล่าง 32 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 0 บนนะครับพี่น้อง จับคู่ 02 นะครับ มา 20 นะครับพี่น้องเด้อมา 20 กะได้เฮคือเก่าครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ มาดูเฉพาะกิจกันครับพี่น้องเฉพาะกิจบน 1 เฉพาะกิจนะครับ318 ล่าง 20 นะครับบนแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ 18 นะครับมาตรงๆเด้อพี่น้องเด้อมาตรงๆส่วนล่างนะครับพี่น้อง 20 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 0 ล่างจับคู่นะครับสำหรับสายวิ่งนะครับพี่น้องจับคู่ 02 นะครับมา 20 ก็ถือว่าเข่าคือเก่าครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันรอยรอบพิเศษครับบน 979 ล่าง 04 แนวทางของเซียนขอนแก่นครับเข้าไปที่วิ่ง 9 บนนะครับ วิ่ง 9 บนมาทั้งหลักร้อยมาทั้งหลัก หน่วยนะครับพี่น้อง ส่วน 97 นะครับ เลขกำลังวัน เลขเด่นวิ่งรูดนะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันมาที่ 97 แต่ว่ามา7เก่าเด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าเข้าครับพี่น้อง ส่วนล่าง 04 นะครับล่าง 04ก็มาที่เลข วิ่งรูด 0 จับคู่ 04 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ2เด้งนะครับสำหรับ นอยรอบพิเศษ2เด้งเด้อพี่น้องเด้อ2เด้ง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับนอยรอบปกติบน 901 ล่าง0ล่าง 33 นะครับพี่น้อง ล่าง 33 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 0 บนวิ่ง 9 บนนะครับนอยรอบปกติวิ่ง 0 บนวิ่ง 9 บนนะครับ9มาหลักร้อย0มาหลัก 10 จับคู่นะครับพี่น้อง มาที่เลขกำลังวัน เลขเด่นวิ่งรูดจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 01 นะครับพี่น้อง ดีใจนะ FC ทางช่องคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ01 ตรงๆนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับ VIP นะครับพี่น้องนอยรอบ VIP บน 352 ล่าง 75 นะครับ352 ล่าง 75 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันเนาะพี่น้องเนาะเลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับ 75 นะครับพี่น้อง มาที่ 75 นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่ 57 มา 75 นะครับก็ถือว่าเข่าเนาะพี่น้องเนาะเข่านะครับพี่น้องครับถือว่าเข่านะครับ เลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับ57 มา 75 ล่าง VIP นะครับสรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับนอยรอบ พิเศษปกติ VIP นะครับก็ตามที่ FC ทั้งช่องนะครับเซียนขอนแก่นได้ สรุปให้ FC ทั้งช่องได้เบิ่งแล้วนะครับพี่น้องก็ถือว่าดีใจนำ FC ทั้งช่องคือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับสรุปผลวันที่ 4 เดือน 1 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่เรียบร้อยอ่ะเอามาเบิ่งกันต่อครับมาตามแนวทางกันต่อสำหรับ นอย หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ VIP นะครับ แต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจนอยมัดรวมนะครับพี่น้อง ก็สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกน้อยได้ครับพี่น้องเด้อแต่ว่าต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ เซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปด้วยครับพี่น้อง เล่นอย่างมีสตินะครับเล่นพอหอมปากหอมคอพอได้ลุ้นนะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 5 นะครับวันอาทิตย์ ที่ 5 พ.ศ. 2568 นะครับเด่นวิ่งรูดนะครับ5 กับ 4เด้อพี่น้องเด้อเด่นวิ่งรูด5 กับ 4นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด5จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้อง วิ่งเด่นวิ่งรูด5นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด5ครับไปวิ่งรูด4ได้คือเก่าครับพี่น้องครับไปวิ่งรูด4ได้เหมือนเดิมหรือว่านำไปเล่น19ประตูนะครับพ่อแม่พี่น้องๆที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้คือเก่าครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งไหนมาตำแหน่งไหนถ้ามี5 กับ 4ได้เฮแน่นอนพี่น้องครับ วิ่ง รูด5 กับ 4นะพี่น้องเด้อสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด5นะครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่น5 4 1ชุดนะครับเบิ้ลก็คือ5 5 4 4นะครับพี่น้องเบิ้ลก็คือ5 5 4 4นะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่น จับคู่จอเน้นๆให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องคือเก่าครับพี่น้องให้แคปหน้าจอเอานะพี่น้องเนาะวิ่งรูด5จับคู่ เจาะเน้นๆนะครับไปที่ 57 58 50 แล้วก็ตามมาด้วย 51 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 4 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 47 48 40 และก็ 41 นะครับพี่น้อง ส่วนตรงกลางเด้อพี่น้องเด้อตรงกลางที่59 49 กันทุนไว้ครับพี่น้อง กันทุนไว้นะครับ59 49นะครับกันทุนไว้นะครับ สำหรับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆนะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้คือเก่าครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามี5กับ4ได้เฮแน่นอนพี่น้องอ่ะ เลขกำลังวันเด้อพี่น้องเด้อ เลขกำลังวัน0168นะครับ0168สามารถจับมาวินกันได้คือเก่าครับ01 06 08 16 18แล้วก็68นะครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งผักกันครับพี่น้องงามบ่พี่น้องผัก งามเลยครับพี่น้องผักปลอดสารนะครับมาเบิ่งครับพี่น้องสำหรับเลขเด่นวิ่งรูด5กับ4จับคู่กับเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันนะครับวิ่งรูด5จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่50 51 56 58นะครับ50 51 56 58นะครับตัวกันก็คือ56นะครับ56เลยครับพี่น้องตัวกันส่วน50 51 58เซียนขอนแก่นจับคู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่ะสำหรับ เด่นวิ่งรูด4จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่40 41 46 48นะครับ40 41 46 48นะครับตัวกันก็คือ46นะครับส่วน40 41 48เซียนขอนแก่นจับคู่แล้วพี่น้องครับจับคู่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ผักนะพี่น้อง อยากได้ไปปลูกก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อหวานไว้หลายอยู่ <laughs> อ่ะนะครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสี่ ขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่อง ได้แคปหน้าจอคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ ได้แคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นกันนำมาฝากติดตอนน้องคือเก่าสำหรับหุ้นน้อยรวมลาวดาวโจรถึงสิว่ามาซ่ากะมาคือเก่าครับพี่น้องเพราะว่าเซียนขอนแก่นติดธุระเนาะพี่น้องเนาะว่าสิว่างให้แต่เมื่อคืนก็บ่ไหวนะครับพี่น้อง ก็เลยมาวางตอนเช้าให้ FC ทางช่องกะยังสายอีกคือเก่าครับเพราะว่า เซียนขอนแก่นติดธุระอยู่ครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังครับมาช้าดีกว่าไม่มาแม่นบ่ครับ แม่นบ่พี่น้อง FC ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการติดตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องสำหรับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ FC ทางช่องก็คงสิรู้ดีนะครับพี่น้องเนาะเซียนขอนแก่นก็มีงานมีการทำอยู่ครับพี่น้องก็ต้องทำหน้าที่ แต่ว่าเซียนขอนแก่นก็ต้องมาลงให้ FC ทางช่อง มาวางแนวทางให้ FC ทางช่องคือเก่าครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้มีแนวทางได้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ ที่ไปเบิ่งช่องอื่นเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าตรงกันบ่หรือเป็นจั่งใดก็ดีนะกว่าที่บ่มีแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มีแนวทางก็ดีอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแนวทางก็เท่ากับเดา หรือว่าก็เปรียบคือกันแหละครับพี่น้อง แต่ก็ยังดีกว่าบ่มีแนวทางเด้อครับพี่น้องครับ เซียนขอนแก่นมาช้าหน่อยหนึ่ง ต้องขอโทษ FC ทางช่องนะครับพี่น้องเด้อ มาช้ามาสายนะครับ ยังดีกว่าบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ เซียนขอนแก่นก็ทำหน้าที่เต็มที่นะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเซียนขอนแก่นก็มีหน้าที่การงานที่จะต้องทำ ต้องรับผิดชอบ แต่เซียนขอนแก่นก็บ่ทิ้งนะครับ ที่สิมาวางแนวทางให้กับ FC ทางช่อง พี่น้องครับ เตรียมแคปหน้าจอกันนะครับ เซียนขอนแก่นสิขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเด้อพี่น้องครับ มาเบิ่งแล้วก็แคปเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นนะครับ สิเจาะนิดๆ วงกลมให้ FC ทางช่องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็วงกลมให้ FC ทางช่องก่อน แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ ที่เข้ามาใหม่ยังบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนก็เบิ่งให้จบคลิป ฟังให้จบคลิปด้วยครับพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามเซียนขอนแก่นไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นที่อยู่ได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุน ส่วน FC ทางช่องนะครับ สงสารเมตตาเซียนขอนแก่นนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับเซียนขอนแก่นด้วยครับ วิ่งรูด 5 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 58 ไอ้ 57 58 50 51 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 4 เจาะเน้นๆ ไปที่ 47 48 40 แล้วก็ตามมาด้วย 41 นะครับ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้านะครับพี่น้อง เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้าย FC ทางช่องนะครับ ที่ติดตามประจำกับคงสิรู้ดีแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ใหม่ก็เบิ่งให้ดี เบิ่งให้จบคลิปนะครับ ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหน ตรงกลางนะพี่น้อง ตรงกลางเซียนขอนแก่นให้กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ กันทุนไว้ ส่วนเลขกำลังวันก็สามารถนำมาวิ่นกันได้พี่น้อง FC ทางช่องก็คงสิรู้ดีนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ มื้อนี้เซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับพี่น้อง เลขกำลังวันวิ่นกันกับที่ 01 06 08 16 18 แล้วก็ 68 นะครับพี่น้อง เลขเด่นวิ่งรูดวินกันที่ 50 51 56 58 ตัวกันก็คือ 56 นะครับ ส่วน 50 51 58 นะครับ 50 51 58 เซียนขอนแก่นจับหัวแล้ว 40 41 46 48 ตัวกันก็คือ 46 ส่วน 40 41 48 เซียนขอนแก่นจับคู่เลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ FC ทางช่อง เซียนขอนแก่นกะนำมาฝากตอนน้องคือเก่า สำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP วันนี้วันที่ 5 เดือน 1 พ.ศ.
2568 วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง เป็นวันหยุดนะครับพี่น้องครับ เซียนขอนแก่นก็ทำธุระเรียบร้อยก็มาลงแนวทางให้ FC ทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เนี่ยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เซียนขอนแก่นก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ